กุศลกรรมบทสิบ จุนทะ ความสะอาดทางกายมีสามอย่าง ความสะอาดทางวาจามีสี่อย่าง ความสะอาดทางใจมีสามอย่าง จุนทะ ความสะอาดทางกายมีสามอย่างนั้นเป็นอย่างไรเล่า หนึ่ง บุคคลบางคนในกรณีนี้ ละการทำสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วง เว้นขาดจากปาณาติบาต วางท่อนไม้วางสัตตรา มีความละอายถึงความเอ็นดูกรุณาเกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งหลายอยู่ สอง ละการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ เว้นขาดจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ มิถือเอาทรัพย์และอุปกรณ์แห่งทรัพย์อันเจ้าของไม่ได้ให้ ในบ้านก็ดี ในป่าก็ดี ด้วยอาการแห่งการขโมย สาม ละการประพฤติผิดในกาม เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม คือเว้นจากการประพฤติผิดในหญิงซึ่งมารดารักษาบิดารักษา พี่น้องชายพี่น้องหญิง หรือญาติรักษา อันทำรักษา เป็นหญิงมีสามี หญิงอยู่ในสินไหม โดยที่สุดแม้หญิงอันเข้ามั่นไว้ด้วยการคล้องมาลัย ไม่เป็นผู้ประพฤติผิดจารีตในรูปแบบเหล่านั้น จุนทะ อย่างนี้แล เป็นความสะอาดทางกายสามอย่าง จุนทะ ความสะอาดทางวาจามีสี่อย่างนั้นเป็นอย่างไรเล่า หนึ่ง บุคคลบางคนในกรณีนี้ละมุสาวาทเว้นขาดจากมุสาวาทไปสู่สภาก็ดีไปสู่บริษัทก็ดีไปสู่ท่ามกลางหมู่ญาติก็ดี ไปสู่ท่ามกลางประชาคมก็ดี ไปสู่ท่ามกลางราชสกุลก็ดี อันเขานำไปเป็นพยานถามว่า บุรุษผู้เจริญ ท่านรู้อย่างไรท่านจงกล่าวไปอย่างนั้นดังนี้ บุรุษนั้น เมื่อไม่รู้ก็กล่าวว่าไม่รู้ เมื่อรู้ก็กล่าวว่ารู้ เมื่อไม่เห็นก็กล่าวว่าไม่เห็น เมื่อเห็นก็กล่าวว่าเห็น เพราะเหตุตนเอง เพราะเหตุผู้อื่น หรือเพราะเหตุเห็นแก่อามิตรไรๆก็ไม่เป็นผู้กล่าวเท็จทั้งที่รู้อยู่ สอง ละคำส่อเสียด เว้นขาดจากการส่อเสียด ได้ฟังจากฝ่ายนี้แล้วไม่เก็บไปบอกฝ่ายโน้นเพื่อแตกจากฝ่ายนี้ หรือได้ฟังจากฝ่ายโน้นแล้วก็ไม่เก็บมาบอกแก่ฝ่ายนี้เพื่อแตกจากฝ่ายโน้น แต่จะสมานคนที่แตกกันแล้วให้กลับพร้อมเพรียงกัน อุดหนุนคนที่พร้อมเพรียงกันอยู่ให้พร้อมเพรียงกันยิ่งขึ้น เป็นคนชอบในการพร้อมเพรียงเป็นคนยินดีในการพร้อมเพรียงเป็นคนพอใจในการพร้อมเพรียง กล่าวแต่วาจาที่ทำให้พร้อมเพรียงกัน สาม ละการกล่าวคำหยาบเสีย เว้นขาดจากการกล่าวคำหยาบ กล่าวแต่วาจาที่ไม่มีโทษ เสนาะโสต ให้เกิดความรัก เป็นคำฟูใจ เป็นคำสุภาพที่ชาวเมืองเขาพูดกัน เป็นที่ใคร่ที่พอใจของมหาชน กล่าวแต่วาจาเช่นนั้นอยู่ ละคำพูดเพ้อเจ้อ เว้นขาดจากคำพูดเพ้อเจ้อ กล่าวแต่ในเวลาอันสมควร กล่าวแต่คำจริง เป็นประโยชน์ เป็นธรรม เป็นวินัย กล่าวแต่วาจามีที่ตั้ง มีหลักฐานที่อ้างอิง มีเวลาจบ ประกอบด้วยประโยชน์ สมควรแก่เวลา จุนทะ อย่างนี้แล เป็นความสะอาดทางวาจาสี่อย่าง จุนทะ ความสะอาดทางใจ มีสามอย่างเป็นอย่างไรเล่า หนึ่ง บุคคลบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้ไม่มากด้วยอภิชฌา คือเป็นผู้ไม่โลภ เพ่งเล็งวัตถุอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นว่า สิ่งใดเป็นของผู้อื่น สิ่งนั้นจงเป็นของเรา ดังนี้ สอง เป็นผู้ไม่มีจิตพยาบาท มีความดำริแห่งใจ อันไม่ประทุษร้ายว่า สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียน ไม่มีทุกข์ มีสุข บริหารตนอยู่เถิด ดังนี้เป็นต้น สาม เป็นผู้มีความเห็นถูกต้อง มีทัศนะไม่วิปริตว่า ทานที่ให้แล้วมีผล ยัญที่บูชาแล้วมีผล การบูชาที่บูชาแล้วมีผล ผลวิบากแห่งกรรมที่สัตว์ทำดีทำชั่ว มี โลกอื่นมี มารดามี บิดามี โอปปาติกะสัตว์มี สมณพราหมณ์ที่ไปแล้วปฏิบัติแล้วโดยชอบ ถึงกับกระทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้และโลกอื่น ด้วยปัญญาโดยชอบเอง แล้วประกาศให้ผู้อื่นรู้ก็มี ดังนี้ จุนทะ อย่างนี้แล เป็นความสะอาดทางใจสามอย่าง จุนทะ เหล่านี้แล เรียกว่ากุศลกรรมบทสิบ จุนทะ บุคคลประกอบด้วยกุศลกรรมบทสิบประการเหล่านี้ ลุกจากที่นอนตามเวลาแห่งตนแล้ว แม้จะลูบแผ่นดินก็เป็นคนสะอาด แม้จะไม่ลูบแผ่นดิน ก็เป็นคนสะอาด แม้จะจับโคมัยสด ก็เป็นคนสะอาด แม้จะไม่จับโคมัยสด ก็เป็นคนสะอาด แม้จะจับหญ้าเขียว ก็เป็นคนสะอาด แม้จะไม่จับหญ้าเขียว ก็เป็นคนสะอาด แม้เป็นคนบำเรอไฟ ก็เป็นคนสะอาด แม้จะไหว้พระอาทิตย์ ก็เป็นคนสะอาด แม้จะไม่ไหว้พระอาทิตย์ ก็เป็นคนสะอาด แม้จะลงน้ำในเวลาเย็นเป็นครั้งที่สามก็เป็นคนสะอาด แม้จะไม่ลงน้ำในเวลาเย็นเป็นครั้งที่สาม ก็เป็นคนสะอาด ข้อนั้นเพราะเหตุไร จุนทะเพราะเหตุว่า กุศลกรรมบทสิบประการเหล่านี้ เป็นตัวความสะอาด และเป็นเครื่องกระทำความสะอาด จุนทะอันหนึ่ง เพราะมีการประกอบด้วยกุศลกรรมบททั้งสิบประการเหล่านี้เป็นเหตุ พวกเทพจึงปรากฏ หรือว่าสุคติใดๆแม้อื่นอีกย่อมมี